รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาที่พุทธปัญญาภิรมย์กลับมาสร้างความอภิรมย์ทางปัญญาให้กับทุกท่านกันแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะท่านพระครูสุธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดปลักไม้ลายจังหวัดนครปฐมก็พร้อมรอทุกท่านอยู่แล้วค่ะกับเรื่องของญาณสิบหกแบบชาวบ้านไปติดตามกันเลยค่ะในช่วงธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ถ้าเราเกิดชาติหน้าเนี่ยพอเรารู้ปุ๊บว่าเราจะเกิดชาติหน้า เราจะรู้ว่ามันมาเพราะเวรกรรมอะไรของเรา มันมาเพราะบุญกุศลอะไรของเรา หรือว่าเป็นเพราะเหตุไรมาจึงมาเกิดที่นี่ ญาณนี้เขาชื่อว่าความรู้อันนี้เขาชื่อว่าปัจจยปริคหะ ปัจจยะแปลว่าปัจจัยแปลว่าเหตุก็ได้ ปริคะปะละปริเนี่ยแปลว่าโดยรอบ คหะแปลว่าถือเอาคหะยังแปลว่าเรือนก็ได้ อะไรที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้ได้เป็นอันเนี้ย คือเราอธิษฐานมานั่นเอง เราตั้งใจมานั่นเอง ไอ้คำว่าปริคหะก็จริงๆก็คืออุปาทานที่เรายึดมั่นว่าเราจะเป็นนี่แหละไอ้ตัวนี้แหละมันพาเรามา แล้วอันที่สามเขาเรียกสมัสนะสมัสนญาณ จริงๆแปลว่าเมื่อเรา ได้พบนี้แล้วนะ รู้ว่ามันมาเพราะเราตั้งใจทำให้เป็นอย่างนี้เอง เหมือนที่เราทำงานทั่วๆไปเนี่ยแล้วมันจะอยู่ยังไงต่อไป ไอ้สัมมาสนะเนี่ยมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยดูสภาพแวดล้อมว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงบ้างโอเค อยู่ไป ไอ้ความเป็นอยู่เนี่ยเขาในหนังสือเขาบอกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจริงๆแปลว่าเป็นไปตามเหตุปัจจัย อันที่สามญาณสมัสนญาณนะ อันที่สี่ตัวว่าอุทยพยา อุทยพยญาณญาณที่เห็นความเกิดขึ้นอุทยอุทยะเนี่ยแปลว่าอุทัยพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยพระอาทิตย์อุทัยพระอาทิตย์ขึ้น และวยะแปลว่าเสื่อมวยะแปลว่าวัยเนี่ยเหมือนคนเรามีอายุมีวัยชราเงี้ย มันเสื่อมมันเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปยังไง เรารู้ไหมว่าเราเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปยังไง รู้ใช่ไหม ทุกวันนี้เรามีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปมั่ง บางทีอาศัยเวลาร่างกายแล้วก็เสื่อมโทรมทรุดโทรมไปใช่ไหมอาหารที่เรากินเข้าไปมันก็เสื่อมโทรมทรุดโทรมไปด้วยฐานะอะไรของมันเราก็เอาคร่าวๆแค่นี้พอแล้วไม่ต้องไปดูว่าโอ้โหมันมีกรดอะมิโนกรดไม่อะมิโนอะไรไปย่อยไม่ต้องไปรู้หรอกเออไอ้นั่นให้พวกนักวิชาการเข้าไป นะ แล้ว พอมันเกิดขึ้นแล้วเสื่อมแบบนี้สุดท้ายมันจะเป็นไงอะ มองภาพออกไหม ตายแน่ๆ พังแน่ๆอะไรพวกเนี้ย เวลาเราคิดจะสร้างบ้านเรากลัวพังไหม ต้องพยายามกะว่าตรงนี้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 จะมาให้มันพังใช่ไหมสุดท้ายมันก็จะพังอยู่ได้แหละ อะไรที่มัน มีที่สุดของมันคือต้องแตกทำลายต้องพังไปเขาเรียกพังขยาน เห็นอนาคตเลยว่ามันต้องพังแน่ๆเลยรถคันนี้ พอเข้าใจไหมมันต้องพังแน่ๆเลยงานนี้มันต้องพังแน่ๆเลยไอ้นี่ต้องพังแน่ๆเลยคือมองคาดอนาคต ยากไหมไอ้คนนี้เป็นไง เป็นมะเร็งอ่าตายแน่ๆมองเห็นภาพเลยนะตายแน่ๆ ไอ้คนนี้เป็นอะไรเอดส์ตายจริงๆเลยคนนี้ต้องตาย ไอ้คนนี้ข้าวไม่กินอ่ะตายนะตายนะไม่กินตายนะ อะไรประมาณเนี้ยเราเห็น อนาคต โดยประมาณหนึ่งเล็กพังคะพังขยาน ความรู้ที่เห็นความแตกทำลายของสิ่งนั้น เป็นเรื่องปกติไหม เก้าอี้พวกนี้จะพังไหมเนี่ย พังเออนั่งดีๆนะถ้าเกินร้อยขึ้นไปนะร้อยโลนะเอาสองตัวซ้อนเลยนะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย เรารู้ว่ามันจะพังใช่ป่ะอันนี้คือฐานะ แล้ว ถ้ามันจะพัง มันจะมีอันตรายน่ากลัวไหม น่ากลัว อย่างกับโบเทสใช่ไหม เออถ้าเราไปอยู่ตอนนั้นนะ เออแล้วมันพังนะเราจะเป็นไง เราก็จะตาย <laughs> ดีนะที่เราอยู่ประเทศไทยนะเออเราไม่ได้ไปตายตรงนั้นอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ยน่ากลัว มีบางคนก็พูดกันไปสมัยนู้นนะ จำได้ โทรศัพท์มาใหม่ๆโยมพอทันใช่ไหมตอนโทรศัพท์มาใหม่ๆอ่ะ ก็เลยเห็นในหนังมันมีอะไรเมื่อกี้กิ๊ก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 นะ มาถึงบ้านเรา จะโทรหรือไม่โทรดีวะเนี่ย มันน่ากลัวนะเกิดมันพูดกันเราจะทำไงวะเนี่ย ใช่ไหม ตอนนี้เฉยๆใช่ไหมเฉยๆสมัยก่อนเนี่ยน่ากลัว อะไรที่มันไม่ใช่คนนะมันพูดได้เนี่ย มันน่ากลัวไหม มันจะต้องไม่ดีแน่ๆเลยถ้าแมวมันพูดกับเราได้เนี่ยแมวปีศาจ ถ้าโต๊ะพูดให้โนผีสิง ใช่ไหมอะไรก็ตาม ที่มันดูประหลาดประหลาดน่ากลัวเราก็เสียวกันนะโทรศัพท์มันเกิดพูดกับเราจะทำไงเดี๋ยวเนี่ย อันนี้คือคือ ความรู้สึกกลัวตอนนี้เราไม่กลัวแล้วเรากลัวยังใหม่ ใช่ไหม กลัวว่าค่าไฟจะขึ้นมากกว่านี้อีก <laughs> อันนี้ก็กลัว อันนี้ก็คือกระบวนการที่จิตเราเป็นเองนะเรารู้ รู้รู้ภัยที่น่ากลัวของมัน ถ้าน้ำมันขึ้นอีกไฟขึ้นอีกใช่ไหม แล้วเราจะอยู่ยังไงอ่ะมันน่ากลัว ถ้า ค่าแรงขึ้นอีกแล้วของจะขึ้นไหม ขึ้นอีกแล้วเราจะทำไงอ่ะน่ากลัว โอ้น่ากลัวนะ เพราะเหตุนั้นไอ้ความรู้สึกกลัวเนี่ยเขาเรียกพยญาณภัยพยะพอสำเภายอยักษ์เนี่ยแปลว่าภัย เราเห็นภัยอันนั้นแหละ ถ้าเราไปเกิด ตรงนั้นเราจะน่ากลัวไหม ปรากฏว่า ความรู้สึกน่ากลัวเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราอันนี้เขาเรียกภัยพยญาณ อะไรก็ตามที่โยมรู้สึกกลัวขึ้นมานี่แหละ เห็นทำงี้แล้วน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยเขาเรียกพยญาณเป็นไปธรรมดาถ้าเกิดชาติหน้า เป็นอะไร น่ากลัวไหม เขาบอกว่าถ้าไม่ทำบุญเยอะๆจน ไม่รักษาศีลจะไม่ค่อยดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ตกลงเรานี่เป็นไง น่ากลัววะน่ากลัว <laughs> พวกที่ไม่รู้จักกตัญญูกตเวทีเป็นไง อันนี้ก็เลวมากเลยนะน่ากลัวแล้วเราเป็นไงไม่ค่อยบริบูรณ์นะ <laughs> น่ากลัว อาการที่เรารู้สึกกลัว ชาติหน้านี้น่ากลัวนะ ไปเป็นอะไรและอยู่ที่ไหนอ่ะ น่ากลัวใหญ่เลย อันนี้ความรู้สึกกลัวนี่แหละเป็นเหตุให้เรา ไม่อยากตายเร็วพยายามทำดีเข้าไว้ เราจะได้ไม่ไม่ต้องลำบาก อันนี้พยายานญาณที่หกนะญาณที่เจ็ดเขาเรียกอาทีนวะ โทษ โทษคือเป็นทุกข์อ่ะ ทุกข์ สิ่งที่เราจะได้เสวยสุขบ้างทุกข์บ้างทุกวันนี้เราจะมีสุขบ้างทุกข์บ้างใช่ไหมอะไรที่เราได้รับดีๆแล้วก็เป็นสุขอะไรที่ไม่ดีก็เป็นทุกข์แล้วเราส่วนมากจะเป็นไง เป็นทุกข์ใช่ไหมกินอะไรที่อร่อยอร่อยกินมากๆเขาจะเป็นทุกข์ หมอจะมาบอกว่ากินอะไรประจำประจำระวังนะเป็นมะเร็งอืมหมอนี่พูดไปเรื่อย ทำให้เราเครียด แต่กินเนี่ยกินข้าวมาตั้งหลายปีแล้วกลัวมะเร็งจริงเลย <laughs> ก็กินข้าวมาทุกทุกคนใช่ไหม อะไรที่เรากินประจำประจำเขาว่าจะเป็นมะเร็งพูดไปได้เหรอเออแล้วพวกกินกาแฟประจำอ่ะ ก็จะเป็นมะเร็งสิจริงไหม ไม่ได้ต้อง อะไรอ่ะอย่าให้มันขนาดนั้น เอาละนี่ก็ สิ่งที่มันเป็นคุณกับโทษเราไปเห็นคุณกับโทษของมันนั่นแหละ ไม่น่าเป็นเลยนะถ้าเราเป็นอย่างนี้เราไม่น่าเป็นเลยไม่น่าเลยเป็นโทษ ตอนนี้เราเป็นอะไรมั่งรู้สึกเป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์เป็นทุกข์เนี่ยถ้าเราไม่เป็นอย่างนี้เราก็ไม่ทุกข์ขนาดเนี้ยรู้สึกไม่เห็นประโยชน์ของมันไง เห็นโทษของมันบางคนบอกว่าไอ้ที่แต่งงานมาตอนต้นก็โอ้โหวาดวิมานไว้สวยสีสูง วาววับอย่างกับสายลุงเลยนะประมาณนั้น พอเปิด ประตูเข้าไปเดินไปสายลุงหายไปไหนไม่รู้รู้สึกว่าทางมันมืดๆยังไงไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ย มันน่า น่าจะรู้สึกเป็นทุกข์มากกว่า อาทีนวะแปลว่าเห็นโทษของมัน แต่เราก็จะต้องทำ ไม่ทำได้ไหม ไม่ได้ขบวนน้ำมันจะขึ้นแต่เราต้องซื้อรถ <laughs> มันลำบากจริงๆเลย อันเนี้ยทุกข์ของเรา พูดกับใครไม่ได้บางคนนอนน้ำตาไหลอยู่ในห้องคนเดียว ไม่รู้ทำไงทุกข์ในใจ ทุกข์ อาทีนวะเป็นโทษเห็นโทษของมันว่าเราไม่น่าเป็นพันนี้เลย แล้วจะจะเป็นพันนั้นอีกเหรอ เนี่ยลำบาก ยิ่งบางคนคิดแบบไม่ไม่มีความรอบคอบใช่ไหมจะจะคุณชาติหน้าไปเจอกันนะไปรักกันอีก ไปเป็นสามีภรรยากันอีก อะไรเงี้ยนะ มีไหมใครที่ฐานงี้ ถ้าเกิดไอ้คนที่ตายไปก่อนไปเกิดเป็นสุนัขแล้วเราจะเป็นอะไร เราไม่เป็นสุนัขตามเลย ใช่ไหมอธิษฐานเขาไปได้ยังไงอ่ะอย่าไปคิดอย่างนั้นที่ประมาณเนี้ย เอาละอันนี้โทษใช่ไหม อาทีนวะเราก็เห็นอยู่ไม่ใช่เราไม่เห็นนะ แต่พอเรามาดูดูไอ้โทษนี่แล้วเห็นภัยเห็นโทษแล้วเราสึก เราจะต้องอยู่อย่างเงี้ยเพราะเราเลิกเกิดไม่ได้ แล้วเป็นไงอ่ะ เบื่อไหม เบื่อเบื่อมากทุกวันเบื่อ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  เหมือนกับผู้หญิงหลายคนบอกตอนที่จะแต่งงานกับเธอเนี่ยเธอดีทั้งหมดเลยนะ แต่พอแต่งไปไม่ทันนานทำไมเธอนี่เลวกว่าทุกคนเลยนะ แต่ก่อนพูดดีๆตอนนี้มันมันไม่ดีอย่างนั้นเลยอ่ะ ภรรยาสามีคุยกันพันนี้แหละแล้วจะเบื่อไหมเนี่ย เออถ้าคิดอย่างนี้แล้วเบื่อแน่นอน เบื่อมากทุกทีเลย แล้วเป็นไงอ่ะใครที่ให้สัญญากับเราแล้วมันไม่เป็นอย่างสัญญาใช่ไหม เบื่อเพื่อนฝูงเป็นไงเบื่อ มันไม่เป็นดังที่พูดไว้นี่ อะไรที่เราปรารถนาไว้ว่าจะเป็นอย่างเงี้ยมันไม่เป็นอย่างนั้นเบื่อ ไอ้ความเบื่อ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  อยากจะ ทำไงดี ต่อไปของจิตเนี่ย อยากจะไม่เอาละ แต่ก็ยังเสียดายใช่ไหม เอาละนี่ก็อาการที่เบื่อนะพอเบื่อแล้วมันจะเกิดสิ่งหนึ่งนะ อยากจะไปซะ อยากจะทิ้งไปนะ ทุกวันนี้พยายามภาวนาคำว่าภาวนาคือพยายามทำให้มันเป็นอย่างนั้นคือเราจะทิ้ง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 หาอุบายทิ้ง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  ไอ้ตรงที่เรียกญาณ ที่บอกจะทิ้งเนี่ย หาทางออกเลิกรักมัน เขาเรียกมุนจิตุกัมยตามุนจิตุกัมยตาคืออยากจะทิ้ง เป็นไหมโยมเป็นไหม อยากจะทิ้งลูก มันเหมือนภาระผูกคอเราอยากจะให้มันไปไปซะมันมันก็ไม่ไป <laughs> แล้วว่าเขาดีดีดีสุดท้ายมันไม่ค่อยดีแต่ถ้ามันไปจริงเราก็จะแย่ ร่างกายเรามันไม่ไหวใช่ไหม เออทำไงอ่ะ มันว่าไงเราก็ต้องฟังมัน ตอนที่เด็กๆนะเราช่วยมันตั้งเยอะ ตอนนี้มันมาว่ากระทบเราอีก ทำว่าทำอย่างว่าเราไม่รู้มันว่าเราที่จริงเรารู้แต่ทำเป็นทนทำเป็นไม่รู้ไม่ได้ยินซะ เอาหูไปนาเอาตาไปเลย <laughs> อะไรประมาณเนี้ยแต่เริ่มไม่ชอบแล้ว อาการที่เลิกรักเนี่ยเขาเรียกมุนจิตุกรรมยตา สิ่งที่เลิกรักเลิกชอบทั้งหลายทั้งหมดที่มีในชีวิตของโยมนี่แหละ เลิกชอบเลิกรักนะ นี่แหละเรียกมุนจิตุกัญญตาถ้าพบหน้าที่เราปรารถนาไว้เราจะเป็น อะไรอ่ะ เป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์โอ้โหดีมากเลยเกิดเป็นผู้หญิงลำบากเป็นผู้ชายดีกว่า โยมคิดให้ดีๆผู้ชายมีเมียหมื่นห้าเงี้ยโยมจะคิดยังไงอ่ะ เราจะไปเมื่อไหร่ไปหาเมียให้ครบเงี้ย โอ้โหลำบากนะ เออถ้าคิดได้โอ้โหลำบากนะเนี่ย แล้วจะมาช่วยคน เฉพาะไปหาเมียช่วยเมียก็แย่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องวิธีคิดเราพอเราคิดโอ้ลำบาก จริงไหม โยมว่าจริงไหม ทุกวันนี้มันลำบากเพราะไปคิดอย่างนี้แหละ เอาละ อาการที่ มุนจิตุกัมยตาคือเลิกชอบ อยากจะทิ้งเนี่ยอยากจะทิ้ง มีอะไรที่ทำให้รู้สึกทิ้งมั่ง ต้องเห็นว่ามันไม่ดี ไม่เชื่อโยมลองเสื้อของโยมเนี่ยทุกตัวเลย แต่ละคนเอาเสื้อเนี่ยนะไปวางแล้วให้คนเดินให้หมาเดินเหยียบไปนี่แหละ และโยมจะไม่ใส่หรอกใช่ไหม ซักแล้วก็ไม่ใส่ <laughs> ซักแล้วก็ไม่ใส่อืมเพราะเพราะอะไรเพราะเราว่ามันไม่ดีแล้วเราไม่ชอบแล้ว ความรักมันหายไป เราถึงจะทิ้งได้นะ เพราะความรักหายไป มุนจิตุกัญญาตาว่าเลิกรักแล้วก็ทิ้ง อันที่ต่อไปคือปฏิสังขาญาณ ปฏิสังขานะ ปฏิสังขานี้แปลว่า มีการพิจารณาเจาะจงเฉพาะ เพ่งเล็งดูมันนะตกลงมันดีหรือไม่ดีอะ ยิ่งดูยิ่งดูยิ่งดูดูไปดูมาดูยิ่งดูมึง เหลวมาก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 ขึ้นทุกที <laughs> ยิ่งไม่ชอบใหญ่เลย ต้องไปให้ได้เลยนะตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วอาการที่เริ่มบอกว่าอยู่ไม่ได้ต้องทิ้งจริงๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยคือช่วงปฏิสังขาญาณ เป็นไหมโยมเป็นไหม โยมตัดสินใจขาย ไอ้สิ่งที่เรารักนะ ตัดสินใจตอนนั้นน่ะบอกไม่ดีแล้วต้องขาย แล้ว ซื้อรถเก่ามาใช่ไหม อืมแบบคลาสสิกมากเลยนั่นนะเขาไม่ได้เรื่องทุกวันมันยิ่งพังลงเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายเป็นไง ถ้าคืนเอาไว้นะเป็นเศษเหล็กแน่ๆเลยตังก็ไม่ได้ด้วยทำท่าจะซ่อมบำรุงก็ไม่ไหว ต้องขาย ตัดสินใจขายแล้วไม่เอาละ ถ้าไม่ขายก็ ถ้ารัฐบาลแบบว่าที่ตรงนี้นะโยมไม่ทำนะ ราคาตั้งเท่านี้เท่านี้แต่ถ้าไม่ทำเก็บภาษีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อย่างนี้เราแย่แน่ๆเลย ต้องขายถ้าไม่ขายตัวนี้ขาดทุนเยอะๆเลยนะ เนี่ยก็จะตัดสินใจขายเลิกชอบละประมาณนี้ ถ้าเราพูดถึงภพหน้า ก็คือ ภพอะไรอะไรคิดแล้วไม่ได้เรื่อง มันจะล่อด้วยว่าอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้น ไม่สนใจทางนั้นอันนี้สังขารุเปกขาญาณแต่เรายังรู้สึกว่าเราเลิกไม่ได้เลิกเกิดไม่ได้เพราะ มันมีความรู้สึกอันหนึ่งว่ามันมีอะไรที่เราว่าน่ะ พระเจ้าบอกพวกปัญจวัคคีย์บอกอัตตายังมีอยู่ ส่วนพวกเราว่าอะไรอ่ะ เราบอกว่า เวรกรรมของเรายังมีเรายังมีการกระทำไม่ดีอยู่ ไอ้ที่ดีก็มีที่ไม่ดีก็มีเขาให้ละให้หมดเลย ละให้หมดเลยคืออะไรคือ ที่เราบอกว่าทำเพื่อจะเป็นเทวดาเราเสียดาย เราก็ละไม่ได้ หรือว่าไอ้ที่มันบาปบาปโอ้ยเราต้องตกนรก เราก็ยังละไม่ได้ อะไรเงี้ยหรือพระเจ้าบอกว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตน แต่เราบอกว่ามันเป็นไงตัวตนน่ะ ทำตามอันนั้นไม่ได้ ไอ้คำว่าสัจจานุโลมญาณอนุโลมตามความจริงอันนั้นน่ะไม่ได้ พระเจ้าบอกสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนร่างกายไม่ใช่ตัวตนจิตใจไม่ใช่ตัวตน เราก็สึกตามไม่ได้ มันเป็นตัวตนเขาให้ละตัวตนเราละไม่ได้ พอฟังฟังไปไม่ได้สักที แล้วเราจะเลิกไปยังไงเราจะหมดไปยังไงอ่ะ ก็มันมีอะไรที่เป็นตัวตนอยู่ไง ไม่หมดอ่ะทั้งตัวต้องไม่มีตัวตนถึงจะหมดใช่ไหม มันรู้สึกไม่มีตัวตนไม่ได้มันมีอยู่ไง คือไม่เป็นไปตามจริงที่พระเจ้าท่านบอกไว้แล้วพระเจ้าท่านบอกว่าจริงหรือไม่จริงอ่ะ เราว่าจริงใช่ป่ะเออจริง แต่เราว่ามันไม่เห็นตรงกับที่เราเป็นนะ มันไม่ไม่ยอมรับ สัจจานุโลมญาณพอเกิดขึ้นแล้วก็รู้แล้วเออร่างกายไม่ใช่ตัวตนแปลว่าไง แปลว่าหมดไปได้ หมดไปได้ ก็เราอยากเกิดใช่ไหมคำสอนว่าถ้าอยากเกิดทำเพื่อเกิดก็เกิดถ้าไม่อยากเกิดไม่ทำให้เกิดมันก็ไม่เกิดก็จบแค่นั้นเองใช่ไหม เออเราไม่อยากเกิดจริงๆด้วย โยมพอปิ้งอ๋อเดินสามก้าว หรือไม่ถึงสามก้าวรู้เลย ไอ้ตอนที่มันบอกเออรู้แล้วตัวนั้นโคตรภู นะตอนที่มันตัดเขาเรียกมรรคญาณ ตัดอะไรอาวรณ์ตัดสิ่งทั้งปวง ตัดความไม่รู้ทั้งปวงเขาเรียกมรรคญาณมรรคทำหน้าที่ตัด มรรคญาณตัวนี้มันเป็นความรู้ที่ตัดความไม่รู้ออกไปตัดอวิชชาไป มันทำหน้าที่ละอวิชชาไปพอมันละอ๋อรู้แล้ว ผลก็คือวิชาเกิดคือปัญญาเกิดนั่นเองเขาเรียกผลญาณ อันนี้ผลญาณเป็นญาณที่สิบห้านะมรรคญาณญาณที่สิบสี่โคตรภูญาณที่สิบสาม พระภิกษุทั้งหลายเมื่อได้ฟังครั้งโน้นท่านบอกว่าเอวังปัสสังภิกขเวสุตตวา เอวังอย่างนี้นะปัสสังเห็นอย่างนี้สุตตวาได้ฟังแล้ว ภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้วเห็นอย่างนี้ว่า รูปไม่เที่ยงอย่างเงี้ย เห็นว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงอย่างเงี้ยเออตรงจริงแล้วแล้วก็ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเพราะไปเกิดหน้าชาติหน้านั่นเอง โอเคตรงเลย ก็จะรู้ว่าขีณาชาติก็จะเบื่อใช่ไหมเบื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัดก็หลุดพ้นหลุดพ้นก็รู้ว่าหลุดพ้น พอหลุดพ้นแล้วรู้หลุดพ้นแล้วก็รู้ชัดว่าชาติคือความเกิดข้างหน้าสิ้นไปแล้ว การเกิดใหม่อีกเป็นอะไรอีกไม่มีแล้วอาการที่รู้เฉพาะอย่างเนี้ยเขาเรียกปัจเจเวคขณะญาณ พอมันเกิดขึ้นก็จบญาณสิบหกนี้แหละ สรุปแล้วโยมไม่ต้องรู้ทั้งหมดรู้ว่าชาติหน้าไม่ดี เป็นอะไรก็ไม่ได้เรื่อง แล้วก็ความอยากเกิดก็หมด ก็รู้ว่าไม่ต้องเกิดแล้ว พอแล้ว ก็จบแล้วแค่นี้แหละ
ได้รู้จักญาณสิบหกกันไปแล้ว เชื่อว่าน่าจะเป็นที่ถูกใจทุกท่านอย่างแน่นอนเลยนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรมาฝาก ไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ท่านผู้ชมเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าใจนั้นสำคัญชะไหน วันนี้ปรางรัตน์มีคำชี้แนะดีๆมารอมอบให้แล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
ไม่มีอะไรดี ในวันที่ใจเราเลวร้าย ไม่มีอะไรเลวร้าย ในวันที่ใจเราดี ในทางพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธองค์ ตรัสเรื่องใจเป็นประธาน ใจเป็นหัวหน้า ด้วยพุทธพจน์ว่ามโนปุพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมยาเป็นต้น ซึ่งหมายความว่า ใจประเสริฐ ใจเป็นหัวหน้า จะคิดจะพูดจะทำอะไรก็แล้วแต่ ใจต้องสำคัญ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญคนที่จะทำงานอะไรก็แล้วแต่ ใจเป็นสำคัญ ถ้าใจเราดี วันนั้นเราจะทำงานมีความสุขทั้งวัน แต่ถ้าเกิดใจเราไม่ดี ใจเราประกอบด้วยโทสะ ความไม่พอใจ ความโกรธ ความอาฆาต ความอิจฉาริษยา วันนั้นเราก็จะทุกข์ทั้งวัน จะคิดก็ดี จะพูดก็ดี จะทำก็ดี ถ้าคิดดีเนี่ย ใจมันก็จะดีตาม แล้วมันก็จะทำสิ่งที่ดีตามความคิด แล้วก็จะพูดสิ่งดีๆ ตามใจที่คิด ฉะนั้นคนทั่วไปเนี่ย หากเรารู้ว่าใจทุกอย่างใจเป็นตัวนำ เหมือนที่เราเคยได้ยินว่า ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ใจเป็นคนสั่งการให้เราทำให้เราพูดให้เราคิด บางทีเราพูดอะไรไปเนี่ย ตามใจเราเราก็จะทุกข์ภายหลังก็มี เพราะ เราไม่ได้ยั้งคิดไม่มีสติก่อนที่จะพูด แต่ถ้าหากเรามีสติยั้งคิดได้รักษาใจเราได้ เราจะพูดแบบมีสติ สิ่งที่พูดออกไปก็จะไม่เกิดความเสียหาย คนในสังคมทุกวันนี้ ชอบพูดตามใจ ตามปาก ทำให้เกิดการมีการฟ้องร้อง มีเรื่องมีราวกันเพราะว่าพูดตามใจ รักษาใจให้ดี ไม่มีอะไรดีในวันที่ใจเราเลวร้ายก็หมายความว่า วันนั้นทั้งวันเนี่ย ถ้าใจเราเลวร้ายเนี่ย จะทำอะไรก็ไม่ดีไม่งามสักอย่างไม่ถูกใจสักอย่าง แต่ไม่มีอะไรเลวร้าย ในวันที่ใจเราดีใครจะนินทาว่าร้ายใครจะทำไม่ดีให้เราใครจะใส่ร้ายป้ายสี แต่หากจิตใจเราดี เรามีความสงบ เราไม่สนใจนินทาสรรเสริญ เราอยู่กับตัวเองเราได้เราสามารถควบคุมจิตใจเราได้ วันนั้นเราจะมีความสุขทั้งวัน มีความสงบมีความเยือกเย็นในศีลในธรรม แล้วทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มีความสุขบางครั้งที่เราทุกข์เพราะเราเอาใจไปใส่กับชีวิตของคนอื่นมากเกินไป เอาชีวิตของคนอื่นมาใส่ใจของเราเราก็เลยทุกข์แทนคนอื่นเขาถ้าไม่ทุกข์ก็ให้ดูใจตัวเองเป็นหลักชีวิตจะได้มีความสุข ขอให้โยมรักษาใจดูแลใจของเราให้มีความสงบเย็นตลอดไป ขอเจริญพร
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสาระต่างๆที่ทางรายการนำเสนอไปจะช่วยให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกวันของชีวิตนะคะ
และกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาแล้วล่ะค่ะด้วยคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ